สมาชิกทีมความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังวางแผนที่จะหารือเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดส่งอาวุธ รวมถึงขีปนาวุธแพทริออตไปยังยูเครน หลังจากที่ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะส่งอาวุธป้องกันไปยังยูเครน โดยทรัมป์ได้กล่าวเอาไว้เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ ก่อนรับประทานอาหารค่ำกับนายเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล ว่าเราจะส่งอาวุธเพิ่มเติม พวกเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักจริงๆ แต่โดยรวมแล้วจะเป็นอาวุธป้องกัน ความคิดเห็นและคำพูดของประธานาธิบดี นับว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะก่อนหน้านั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาว ได้กล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น ว่า รัฐบาลทรัมป์กำลังจะระงับการจัดส่งอาวุธบางส่วนไปยังยูเครนในนี้ ยังรวมถึงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ อย่างแพทริออตด้วย น้องเดีย รายงานจาก News Around World ค่ะ